แล้วก็ยังมีข่าวเรื่องของเป็นควันหลงครับจากเกมที่เรือใบ
อืม
ชนะไบรตัน 2-1 แต่ว่าเป็นเรื่องของนอกสนามเพราะว่ามีแฟนบอลบางกลุ่มเนี่ยคือพฤติกรรมมันน่าประณามจริงๆแหละ
อืม
คือไม่ไหวอ่ะคือ บ๊อบบี้ in box box ก็คือ โลงศพของคุณผู้ชม
คอฟฟิน อืม
คือเพิ่งมีการไว้อาลัยกับการเสียชีวิตของตำนานปีศาจแดงอย่างเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตัน
อืม ครับ
คือคุณจะโกรธเกลียดกันอะไรยังไงจะเป็นคู่อริกันแบบไหนแต่ว่า คือคนตายอ่ะตำนานของอีกทีมหนึ่งตายอ่ะ
อืม อืม
มันต้องเคารพนะ
อืม แล้วเอาจริงๆฟรานซิสลีก็เพิ่งเสียชีวิต เป็น หนึ่งใน legend ของแมนซิตี้
ครับ
ก็ไว้อาลัยกันไปแต่ก็ไอ้พวกนี้คือเขาไม่คิดอะครับ มันปากไวอะมันล้อไปเรื่อยอะ
คือแมนซีบอกว่าเดี๋ยวจะไล่หาคลิปเลย
อืม
ว่าใครร้องเพลงเนี่ยจับหน้าเลยแล้วก็แบนห้ามเข้าสนามนะครับ
ซึ่งถามว่าบ๊อบบี้ชาร์ลตันเนี่ยไม่ใช่แค่ ความเป็นสุดยอดตำนานของแมนยูไนเต็ดนะครับ
ทีมชาติอังกฤษด้วย
เขาเป็นทีมชาติอังกฤษด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะครับ
1966
ใช่ครับบ๊อบบี้ชาร์ลตันคือหนึ่งในขุนพลแชมป์โลกครั้งนั้นละครั้งเดียวนะฮะ
ตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่ คนเดียวนะ
น้อยมากแล้วเพราะว่าบ๊อบบี้มัวอะไรก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับกอร์ดอนแบงค์
ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนจะเหลือแค่เซอร์เจฟเฮิร์สคนเดียว
เออใช่
ส่วนทรินิตี้ของแมนยูก็เหมือนจะเหลือเดนิสลอ
เมนรอคนหนึ่งท่านรอก็ป่วยเยอะแล้วนะครับ
ก็ป่วยหนักเหมือนกันอัลไซเมอร์
ใช่ครับ ใช่ครับเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันจริงๆเสียชีวิตเพราะว่าภาวะสมองเสื่อมนะครับเป็นมานานแล้วจำใครไม่ค่อยได้ตั้งแต่ท้ายๆแล้วนะครับนี่เป็นภาพที่แมนยูเปิดเผยออกมานะครับซึ่งโอ้โห
ครับ
ผมชอบท่าของบรูโน่ เฟร์นันเดสมากเลย คืออันนี้พวกแดนกอนะครับดาวรุ่งของแมนยูเนี่ยถ้าถามว่าใครอินที่สุด น่าจะเป็นพวกแรดฟอร์ด ทอมฮีตันจอห์นนี่อีแวนอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นเด็กท้องถิ่นคือลักษณะอย่างดาโลอย่างอัมราบัตพวกเนี้ยผมว่ารู้จักในนามเฮ้ย
ได้ยินชื่อ
เหมือน มาราโดน่านะเหมือนเปเล่นะแต่ว่าความอินผมว่าเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า บ๊อบบี้ชาร์ลตันค
ยิ่งใหญ่แค่ไหนื
อหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยคือหนึ่งคือการรอดเสียชีวิตจากเครื่องบินตก แล้วแมนยูไนเต็ดเนี่ยช่วงนั้นคือจะยุบทีมนะครับ จะ ไม่มีชื่อนี้แล้วนะครับ
ลิเวอร์พูลจะปล่อยนักเตะให้ยืมด้วยยืมไปใช้งานไปช่วยทีมด้วย
ใช่ฮะ คือวันรุ่งขึ้นน่ะมันอีก 3-4 วันที่มันต้องแข่งเนี่ยมันไม่มีนักเตะใช้แล้วอ่ะ
นักเตะไม่พอใช้แล้ว
ใช่ฮะก็ต้องไปตามยืมพวกลีดส์พวกลิเวอร์พูลมานะครับซึ่งก็มีคนส่งแมนซิตี้ด้วยนะครับอ่ะบ๊อบบี้ชาร์ลตันอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย จะยอมแพ้ไม่รู้กี่รอบจนแมตต์บัสบี้นี่ขาเดินขาเป๋เลยนะครับแล้วเขาก็กลับมา 1958 เครื่องบินตกครับ อีก 8 ปีต่อมาเขาพาอังกฤษได้แชมป์โลกและอีก 10 ปีต่อมาความหมายคือ1958นะ1968พาแมนยูได้ยูโรเปียนคัพเป็นทีมแรกของอังกฤษ คือมัน คือความปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อมากนะครับ
คือตำแหน่งที่ได้มาเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันเนี่ยมันคือคุณค่าที่เขาคู่ควรจริงๆ
ใช่ฮะ แมนยูไนเต็ด มาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยมีบุรุษประมาณ 3 คนนะครับที่กอบกู้สโมสรจากวันที่วิกฤตเนี่ย
อืม
ก็มีพวกน็อบบี้สไตล์พวกเนี่ยบ๊อบบี้ชาลตัน แล้วก็จิมมี่เมอร์ฟี่นะครับจิมมี่เมอร์ฟี่นี่เพิ่งจะมี
อืม
รูปปั้นหน้าสนามนะครับ
ผมเป็นเด็กผมไม่ค่อยคุ้นชื่อจิมมี่เมอร์ฟี่เลย
จิมมี่เมอร์ฟี่คือคนที่แบบ ไปคุยกับดันแคนเฟอร์ไม่ใช่ดันแคนเฟอร์ดันแคนเอ็ดเวิร์ด
แต่แข่งเอ็ดเวิร์ด
วันที่กำลังจะเสียชีวิตนะครับบอกเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแข่งนะนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่กอบกู้จิตใจ คุยกับบ๊อบบี้ชาลตันเกือบยอมแพ้ไปแล้วรอบนั้นคือกะไม่เลิกเล่นบอลแล้ว เมอร์ฟี่ก็ไปช่วยคุยแล้วก็มีผู้รักษาประตูของปีศาจแดงผมลืมชื่อได้ยังไง แล้วมีโรเจอร์มาอีกคนหนึ่งผู้รักษาประตูผมลืม เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะฮะลอง search หาคำว่า Munich Documentary ก็ได้
อืม
นะครับมันมีรายละเอียดค่อนข้างจริงๆผมเคยพากย์ MUTV นะโอ้พากย์น้ำตาซึมอ่ะ คุณพากย์รู้ไหมว่า ตอนที่เขาก่อนเครื่องบินตกพวกเขาทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรครับ
เล่นไพ่นะฮะเล่นไพ่บนเครื่องบิน เพราะว่ากลัว รอบแรกเนี่ยมัน take off แล้วมันขึ้นไม่ได้
คือวันนั้นตอนนั้นนะหิมะมันตกหนักมาก
หิมะมันตก
ตกหนักมากคือเครื่องขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้ครับน้ำแข็งมันเกาะที่ล้อ แล้วกลับไปพักที่สนามบินรอบนึงแล้วนะ
รอให้มันเบาลงมาหน่อย
รอให้หิมะมันตกเบาๆแล้วนักบินมองว่ามันต้องไปแล้วแหละเพราะว่ามันมีแข่ง ก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งซึ่งใน documentary เนี่ยนักเตะแมนยูกลัวมาก เพราะว่าเครื่องบินมันสั่น ทุกคนต้องมีแบบดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้ตัวเอง
ยอมใจ
ย้อมใจแล้วก็ร่างเล่นไพ่แบบกลัวสุดท้ายก็เครื่องบินสะบัด
มันถลายลงมา
นะฮะแต่ว่าบ๊อบบี้ชาร์ลตันรอดนะฮะ เหลือเชื่อจริงๆแต่ว่าตอนนี้ก็ ไปสู่สุคติแล้วนะครับ
ครับผม